แมว ทำไม มองกล้องหน่อย ไม่มองใช่ไหม คิดจะไปมองจริงๆใช่ไหม นี่เนี่ยมองกล้องแล้วเก่งจัง นี่เลขอะไร งับโดนนิ้วโดนนิ้วโดนนิ้ว จะให้ดูอะไรอ่ะ มามา เนี่ย บอกคุณผู้ชมหน่อยแล้ว กดชับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs> นะมามา นี่นี่ แมว ยุ่งหน่อยแล้ว ไม่มีอะไรนี่ก็คิดว่าอะไรขยับ เฮ้อะไรกันนะ มองกล้องหน่อยชี่ ฮะ แป๊บแป๊บ สนับสนุนโดยนมตาหมูหมีโค ชุบ เอ้ย มีแต่นมตา หนองโพง อะไรวะนมตาอะไร ว่าไง ไปแล้วเหรอ ไม่ นี่เลยไม่กินด้วยมานิดเดียว นี่คือ นางแบบมาม่าที่ได้ อะไรอะ ไปแล้ว ฟุบชุบ ตรงนี้อาจจะมืดไปหน่อย อย่าขึ้นไป มามา